ตำบลแสนภูดาษ อำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา ตั้งอยู่ริมฝั่งตะวันตกของแม่น้ำบางปะกง มีประชากร 5,015 คน แบ่งการปกครองเป็น 3 หมู่ ได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านด่านเก่า หมู่ที่ 2 บ้านนอก และหมู่ที่ 3 บ้านหมู่ใหญ่ ตำบลแสนภูดาษนั้น ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและอาชีพรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้มีการจ้างแรงงานจากต่างพื้นที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่จำนวนมาก พื้นที่ตำบลแสนภูดาษจึงมีความเป็นสังคมเมืองสูง การดำเนินงานตามโครงการสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประจำปี พุทธศักราช 2567 ตำบลแสนภูดาษมีการเตรียมความพร้อมในการสืบค้นและเตรียมข้อมูล อาทิเช่น ข้อมูลทั่วไปและแผนการพัฒนาตำบล ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน ข้อมูลกลุ่มอาชีพและกองทุนชุมชน ข้อมูลสาธารณสุขและการบริการ เป็นต้น จากนั้นนำข้อมูลดังกล่าวมาผ่านเวทีประชาคม ร่วมกับการใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูลได้แก่ การวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของตำบล การวิเคราะห์ข้อมูลชุมชนในการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบูรณาการวางแผนงานโครงการ เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนผ่านโปรแกรม CIA ของกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อจัดลำดับประเด็นการพัฒนาในระดับตำบลจากข้อมูลทั้ง 3 หมู่บ้าน สามารถสรุปลำดับประเด็นการพัฒนาของตำบลแสนภูดาษดังนี้ 1. การพัฒนาด้านอาชีพ 2. การจัดการทุนชุมชน 3. การจัดการความเสี่ยงชุมชน 4. การแก้ปัญหาความยากจน และ 5. การบริหารจัดการชุมชน สรุปได้ว่า ตำบลแสนภูดาษ อำเภอบ้านโพธิ์ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีประเด็นการพัฒนาที่เร่งด่วนเป็นอันดับที่ 1 คือ ประเด็นการพัฒนาอาชีพ และได้จัดทำกิจกรรมสนับสนุนประเด็นการพัฒนาอาชีพ โดยนำเอาข้อมูลจากการวิเคราะห์ด้วยสารสนเทศตำบลเข้ามาเพื่อหาแนวทางการดำเนินงาน โดยเลือกประเด็นที่เป็นจุดแข็งของชุมชน ในเรื่องของการจัดการขยะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาประเด็นการพัฒนาอาชีพ โดยมีแนวคิดคือตำบลแสนภูดาษร่วมใจจัดการขยะด้วยตนเองง่ายๆ สร้างเครือข่ายผ่านฐานการเรียนรู้ เปลี่ยนขยะเป็นเงินด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่ม ก่อเกิดรายได้สู่การสร้างอาชีพ เพื่อคุณภาพชีวิตดี สิ่งแวดล้อมดีอย่างยั่งยืน กิจกรรมการสนับสนุนประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามประเด็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตแสนภูดาษร่วมใจ เปลี่ยนขยะเป็นรายได้ด้วยมือเรา โดยทีมขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลแสนภูดาษ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนเกิดการเรียนรู้ การพึ่งพาตนเอง สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน มีการบริหารจัดการขยะด้วยหลัก 3R ส่งเสริมให้มีศูนย์เรียนรู้ด้านการบริหารจัดการขยะของชุมชนเมือง และสร้างจิตสำนึกคนในชุมชนให้ตระหนักถึงการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการขยะ การสร้างความตระหนักเรื่องการคัดแยกขยะในครัวเรือนและสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน คัดแยกขยะอย่างไรให้ได้ราคาดี การเพิ่มมูลค่าจากการคัดแยกขยะ และฐานลงมือปฏิบัติจำนวน 3 ฐานได้แก่ ฐานถังขยะรักโลก ฐานปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร และฐานคัดแยกขยะ การสาธิตทำถังขยะรักโลก และการทำปุ๋ยพืชสดจากหญ้าเนเปีย มาวันนี้ ผลสำเร็จของโครงการเริ่มส่งผลให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมจากครัวเรือนที่เข้าร่วมกิจกรรม ได้รับความรู้ในการจัดการขยะ สามารถเปลี่ยนขยะเป็นเงิน สร้างรายได้ต่อยอดอาชีพให้แก่ตนเองและครอบครัว โดยตำบลแสนภูดาษพร้อมพัฒนาและต่อยอดขยายผลโครงการสู่ทุกครัวเรือนในชุมชน เพื่อแก้ไขปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ด้วยเรื่องง่ายๆใกล้ตัว เริ่มจากการคัดแยกขยะสู่การสร้างรายได้สร้างอาชีพอย่างยั่งยืน